หน้าที่ของคนในครอบครัว คือต้องช่วยเหลือและดูแลค่าใช้จ่ายในบ้าน เงินคือสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิต ทุกคนต้องทำงานหนักเพื่อประคองค่าใช้จ่าย ปัจจุบันรายได้ทางเดียวคงไม่พอ เลยทำให้ต้องดิ้นรนเพื่อหารายได้เพิ่ม บริษัท เค โฟร์ คอมมูนิเคชั่น เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถจะเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ และมีสวัสดิการคุ้มครองเพื่อคนข้างหลัง มีการทำงานที่เรียบง่าย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องสต็อกของ และจัดส่งสินค้าเอง นี่เป็นหนทางที่ช่วยในการสร้างรายได้ ถ้าคุณยังไม่เจอ ถ้าคุณยังไม่เริ่มต้น หรือถ้าคุณเคยเดินแล้วพลาด เค โฟร์ คือหนึ่งทางเลือกใหม่ ที่ช่วยสร้างโอกาสอนาคตให้กับคุณและครอบครัว เพียงคุณแค่เริ่ม โอกาสก็จะเพิ่มขึ้น และคุณล่ะเจอหรือยัง